สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันกับแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ ตัวนี้เป็นแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ นะคะ มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้าผานออกของใหม่แล้วก็อุปกรณ์หลังเป็นผานนะคะ ตัวนี้รถสวยสีเดิมสมบูรณ์พร้อมใช้สีเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับสินค้าคันนี้ยางหน้าสวยยางหลังแจมๆอุปกรณ์ด้านหลังเป็นผานนะคะ เป็นผานพวนนะคะ ตัวนี้สำหรับแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ ด้านหลังงามๆหลังคาไม่มีแตกตัวนี้ พี ที โอ ไม่มีรอยปั่นเลยนะคะ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะ ด้านหลังเนี่ยสีเดิมๆเลย ตัวนี้เป็นรถไล่นะคะ สีสวยสภาพเดิมพร้อมใช้ ชั่วโมงทำงานก็น้อยๆ เดี๋ยวมาดูใบกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้ชั่วโมงทำงานนะคะทำงานมา เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ชั่วโมงเท่านั้นสำหรับสินค้าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสามสูบนะคะ สี่สิบ แรงม้าเทอร์โบ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง รถสวยสภาพสมบูรณ์ พร้อมใช้พร้อมลุยงานเลยนะคะสำหรับสินค้าคันนี้ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าเป็นใบมีดด้านหน้าของใหม่นะคะ ใบมีดหน้าเนี่ยปิ่นติดตั้งอุปกรณ์ใหม่ให้นะคะ ราคาไม่แพงนะตัวนี้ใบมีดด้านหน้าใหม่แล้วก็ผาหลัง สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นสำหรับสินค้าคันนี้ อิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ เดี๋ยวลองฟังเสียงเขาดูนะคะ กับสินค้าตัวนี้นะคะ เป็นแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ ขนาด สี่สิบ แรงม้านะคะ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง ตัวนี้เป็นดีเซล สาม สูบ Direct Injection พร้อมเทอร์โบด้วยนะคะ รถสวยสีเดิมทั้งคัน สภาพงามๆเลยตัวนี้ยางแหลมๆทั้ง สี่ เส้น แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง ตัวนี้เนี่ยใบมีดด้านหน้าปิ่น ใส่ใบมีดด้านหน้าของใหม่ให้เลยนะคะ ชุดใบมีดด้านหน้าเป็นของใหม่พร้อมกับผานหลังเป็นผานพวน หกคูณยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ สีสันสวยเดิมสภาพพร้อมใช้ทำงานมาน้อย เจ็ดร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะคะสำหรับสินค้าคันนี้ของเรา อิเซกิรุ่น เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ ขนาด สี่สิบ แรงม้านะคะ เป็นดีเซล สาม สูบ รถสวยเดิมจริงๆค่ะ ใครที่ชอบรถสวยรถเดิมเนี่ย คันนี้ถูกใจแน่นอนนะคะ อุปกรณ์ สอง ชิ้น ใบมีดด้านหน้าและผานหลัง สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้จะส่งฟรีในระยะ สี่ร้อย กิโลแรกด้วยนะคะสำหรับสินค้าคันนี้ของเรา แทรกเตอร์ อิเซกิรุ่น เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ ใบมีดด้านหน้าเนี่ยขึ้นเร็วลงเร็ว ไฮดรอลิกหน้าและท้ายเนี่ยรวดเร็วเลยนะคะ ยางก็สวยๆทั้งสี่เส้น เครื่องแน่นๆ เสียงนิ่มๆนะคะ ดูด้านท้ายกันตัวนี้ผานเป็นผานเดิมเลยนะคะเรียกว่าผานสีสันเดิมเนี่ยยังสวยอยู่มากๆเลยสำหรับสินค้าตัวนี้นะคะ แทรกเตอร์ อิเซกิรุ่น เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ ดูด้านท้ายกันนิดนึง ตัวนี้ พี ที โอ ไม่เคยถอดเลยนะคะ ต้องพอ พี ที โอ เนี่ยพร้อมใช้ปั่นตัวตัดหญ้าปั่นอัดฟางปั่นโรตารี่ได้เลยนะคะ กับสินค้าคันนี้ของเรานะคะ แทรกเตอร์ อิเซกิรุ่น เอ็น ที ห้ ห้าสี่ศูนย์ มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะสำหรับสินค้าคันนี้สวยเดิมสมบูรณ์พร้อมใช้ตัวนี้ยางหน้านะคะเป็นออยาง แปดขีดสิบหก นะคะยางหน้าเนี่ยเป็น แปดขีดสิบหก นะ สวยๆเลยนะคะ เครื่องแน่นๆดีเซลสามสูบพร้อมใช้นะคะ ตัวนี้เครื่องแน่นเสียงนิ่มมากๆเลย ชั่วโมงทำงาน เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ชั่วโมงเท่านั้นนะคะสำหรับสินค้าคันนี้ของเราแทรกเตอร์อิเซกิตัว เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ เผาหน้างามๆสีเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ ทุกระบบเราเช็คให้แล้วสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ราคาก็ไม่แพง เบาะนั่งนุ่มๆนะคะ พวงมาลัย power ขับง่ายคล่องตัวในการใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้กับ อิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ ยางหลังก็สวยๆ ดอกยางสูงๆนะคะตัวนี้เป็น สิบสามจุดหกขีดยี่สิบสี่ นะคะสำหรับเบอร์ยางตัวนี้นะ แทรกเตอร์คันนี้นะคะ ดูด้านท้ายสวยเดิมจริงๆค่ะ สีสันเดิมๆ พี ที โอ ไม่เคยถอดเลยนะคะ สินท้ายไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ ดูผานนะคะนี่เลย ผานเนี่ยสีสันเดิมๆยังสวยๆอยู่นะคะ เรียกว่าผานสวยมากๆนะคะ สินค้าคันนี้ของเรากับอิเซกิรุ่น เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ ใบมีดใหม่พร้อมผานพรวน สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ราคานี้ถูกใจสภาพต่อรองได้ สนใจสอบถามสั่งซื้อได้เลย จะโทรมาหรือทักไลน์มาก่อนก็ได้ ร้านอยู่กำแพงเพชรเปิดขายสินค้าทุกวันนะคะ ปิ่นพร้อมให้บริการ ขอบคุณค่ะ